30 วิครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1สแกนได้เลยครับ
กลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสด UTTARADIT TOYOTIRE EXPLORAR RACING CAR THAILAND FESTIVAL ครั้งที่ 2 ครับผมนี่ ในรุ่นตอนนี้ก็เป็นของ C90 ช่างเบิร์ดชลบุรีครับ รถกำลังทยอยเข้าสู่ track นะครับผมรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาเหมือนเดิมครับผม รุ่นนี้นี่ก็มีรถทั้งหมดประมาณ 15 คันนะครับ แข่งขันทั้งหมด 6 รอบสนามครับเนี่ยครับลงมาแล้วครับโป่งอลิมโบกมือให้กล้องด้วยเหมือนรู้งานนะ โอ้สุดยอดโป่งฮะ ผมขอขอบคุณสปอนเซอร์กันหน่อยครับผมขอบคุณยางโตโยไทยครับ ขอบคุณ Explorer Extreme Performance นะครับผม Isuzu 2.2 และ 3.0 DDI Max Force ครับ PTT Lubricant ครับอากานะคาร์บอนวิสาดครับผมรันสต็อปครับ บุญธรรมออโต้เซอร์วิสบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดครับผม สออรุณคอนกรีตครับศักดิ์สยามพาณิชย์ลิสซิ่งครับผม CT Metal Sheet โมตุนดักแฮมครับผม และขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด UTTARADIT ครับท่านสันติรังสีรุจิครับผมขอบคุณท่านพลตำรวจตรีสุเทพประภากรครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด UTTARADIT ครับขอบคุณท่านพันตำรวจเอกไกรสิทธิ์พรหมปฏิมาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมือง UTTARADIT ครับ โรงพยาบาล UTTARADIT ครับโรงพยาบาลพิษณุเวช UTTARADIT ครับผม และขอบคุณทุกภาคส่วนของจังหวัดเลยนะครับผม มาครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ 3 ของวันนี้ครับกับ C90 Racing by ช่างเบิร์ดชลบุรี หมายเลขตอง8ครับพี่โอเดอร์เบสครับพบนายสนามครับผมตอง8ครับ นี่ครับผู้นำ pole position ครับนิกกี้จูเนอร์ครับผมนวพรสุภารัตน์ครับ ก็ตอนนี้พวกผมก็อ่านคอมเมนต์ในเพจ Racing Car Thailand Channel นะผม
มาแล้วครับอันดับหนึ่งครับมา
เข้ามาดูกันได้ Starting Grid ลำดับที่ 1 ครับ นวพรสุภารัตน์นิกกี้จูเนอร์
มาได้สตาร์ท pole เลยนะ
ตื่นเช้ายังอะนิกกี้ฮะ
นอนยัง
นอนหรือยังฮะ
<laughs> แข่งมา UTTARADIT เอาคุ้มอีกแล้วพวกนี้นี่ลุงหนุ่มฮะลุงหนุ่มลุงหนุ่มยืนอยู่ตรงนี้ลุงหนุ่ม ตรงใครเนี่ย
ส่งทางด้านของเจ้าฟลุกกับปีชาบังหน้าเนี่ยผม
ปีชาบางหน้าสู้ๆนะลุงหนุ่มนะดูแลโดยลุงหนุ่มนะ นะฮะ แบบดูเป็น daddy
ผมมีสาวบอกเป็น daddy หนุ่ม
นี่มาแล้วครับคนนี้
89ครับผมขันติทิพย์มณีครับผม
ช่างไก่เอาคุ้มเลยนะจิกอีกแล้วนะช่างไก่
เป็นไง ช่างไก่บอกลงต่อเนื่อง4รุ่นนะพี่
โอ้โหสุดยอด
33ครับบอยมีดีสโตครับบรรพตศรีไวย
สู้ๆครับบอยมีดีสโต เจดิวสั่งลุยใช่ไหม
เจดิวสั่งลุยฮะ
ไม่ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วงมาแล้ว
ม่วง128ลำนี้ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับภูพานวัชวงศ์จอร์ดฮาวดี้ครับผม
จอสู้ๆลุยลุย ต่อไปคนหนึ่งครับ
โอ้ตอง 6ครับผมลงต่อเนื่องเหมือนกันครับกนกชาติเกิดโมลีครับผม
เจ้าแคมครับสู้ๆครับ โอ้โหดักแฮมมาส่งกันเต็มเลยครับ
หมายเลข50ครับวิสุทธรรมดวงแก้วครับโป่งอลิมครับ
ดักแฮมทีมไทยแลนด์และก็ลุงโป่งสู้ๆ
306ครับพรรษาอุดมผลครับผม
สู้ๆครับคุณพรรษา ต่อไปครับ
72ครับชวริตนาคทรัพย์น้องสายโมอีกแล้ว
กลัวไม่คุ้มนะเราเนี่ยเอาใหญ่เลยนะเจ้าน้องนะ นี่ลุงเอ
35ครับเอกชัยอึ้งเสงครับผม
สู้ๆนะครับเอปานินยางยนต์นะครับจากศรีราชาช่างเบิร์ดชลบุรี นะครับ อีกหนึ่งคันครับ
311ครับไกรสอนพุ่มพรครับผมโอเคคาครับผม
ไหนสอนสู้ๆครับ โอเคคาใช่ไหม
ครับผม389ครับเป็นทางด้านของคัตธาพรมบำรุงสุขครับผม
เดี๋ยวแข่งเสร็จขึ้นพบในสนามด้วยนะคันนี้
พบด้วยเหรอพี่
เขาเรียกอยู่เนี่ย
โอเค
รถทั้งหมด15
15คัน แต่น่าจะไม่ครบนะ
เดี๋ยว reset Data ให้ ผมนิดนึงได้ไหมฮะ
reset Data หน่อยฮะ
reset Data ข้อมูลให้ผมนิดนึงได้ไหมฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่น 4 นะฮะ ก็ 6 รอบนะครับ 6 รอบ จบจากรุ่นนี้จะเป็นรุ่น F นะครับ คือ WTEC ครับ F1N F3 F3S เตรียมตัวนะครับ F1N F3 F3S เตรียมตัว แล้วก็ C77 ต่อจากรุ่นนี้นะครับ ดิวบอกว่าเชียร์ 33 เชียร์ 35 นะครับ เชียร์พี่บอยมีดีสโต เชียร์ปานิน สู้ๆนี่ทีมงานของช่างไก่ครับ
คุณสตางค์บอกสู้
มายกกันมาทั้งหมู่บ้านมหาชัยเลยนะ TRW NA อะไรยนต์นะครับ
NA
เอาน้องหมามาด้วยนะ ช่างไก่เอาน้องหมามาเชียร์ด้วยนะ โอเค 3 นาทีนะครับ ทีมงานออกหมดครับ เหลือไว้ 1 ท่าน เหลือ mechanic ไว้ 1 ท่านครับ คอยช่วยเหลือนักแข่งนะครับ ร่มออกครับ บางขันบอกสู้ๆครับทีมภาค bye bye หนูๆ น้องๆ ดีมาก bye bye ลูก
เปิดแฟลชด้วยตัวเล็ก <laughs> นัทวิภาทิศศรีบอกพี่สงสู้ๆฮะ
สงยังไม่ลง
สงลงฮะ <laughs> ไม่ได้ลงน่าจะเรสหน้านะครับผม
ยังไม่ลงเดี๋ยวลงเรื่อยหน้า ลีโอแอซิ่ง UTTARADIT สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า นี่เป็นไงโหพี่
คุณบุ๊กลูกเจ้าแม่บอกเชียร์นิกกี้กับพรรษานะครับผมนี่
นี่พี่สาย fishing แน่นอนเนี่ยใส่เสื้อปลามาเนี่ย นักตกปลาแน่นอนสาย fishing 1 นาที start your engine ครับ start your engine ทีมงานออกครับ หลบเข้าหลังกำแพงให้หมดครับ ทุกจุดนะครับ อันตรายครับ เข้าไปอยู่หลังกำแพงให้หมดครับ อย่าดูดีๆนะครับ พี่น้องครับ ทั่วสนามเลยนะ มาแชร์ฝากดูด้วยนะครับ บางทีวันนี้คนเยอะนะครับ เดี๋ยวออกมา หลังกำแพงเงี้ยนะครับ ออกมาแถว barrier เงี้ยอันตรายนะครับ
ครับผม
Formation Lap 1 รอบนะครับ Formation Lap 1 รอบกับ 490 นะครับ โดยช่างเบิร์ดชลบุรีนะครับ
โอ้ยนิกกี้วอร์มยางครับโอ้โหตกใจหมด โอ้โหนวพรสุภารัตน์ครับนิกกี้จูเนอร์
คุณบุ๊ก ลูกเจ้าแม่เชียร์นิกกี้ เชียร์พรรษาบางบัวทองจงเจริญ เฮ้ <laughs> บางบัวทองส่งเข้าประกวด
ประเทศบางบัวทองไง
เขาบอกงั้นนะ เชียร์นิกกี้เยอะมากเลยอะ
<laughs> กองเชียร์นิกกี้เยอะมากครับผม
นี่ไปเติมตังค์ให้เขาป่ะเนี่ยฮะไปเติมเน็ตให้เปล่าเนี่ย แจกซิมการ์ดหรือเปล่า
มา
เบิร์ดไฟฟ้าซิ่ง morning ครับพี่เบิร์ดไฟฟ้าซิ่ง
สวัสดีครับพี่เบิร์ด
คิดถึงพี่เบิร์ดนะครับ พี่เบิร์ดนี่เดี๋ยวนี้ทำหลายทุกอย่างเลยมีเปิดข้าวแกงร้อยเกาะอยู่แถว คูบอนพี่ไปชิมมาแล้วอร่อยด้วย
แถวไหนฮะ
นะครับใครอยู่แถวคูบอนนะซอยสยามนะเข้าไปชิมได้เลยนะขายดีมากนะคนต่อคิวยาวมากเลยนะ
ร้านพี่เบิร์ดใช่ไหมพี่
ใช่ ตักกันไม่ทันเลยอะ ข้าวแกงเมืองร้อยเกาะพี่เบิร์ด
สะพาน Explorer Extreme Performance ครับผม
วอร์มยางล้อลอยกันเลยทีเดียว <laughs> โนบิตะบอกเชียร์นิกกี้ไซน้อย อ๋ออยู่ไซน้อยเหรอเนี่ยอยู่ซอยเดียวกับพี่วันเลย JDM
อ๋อ
พี่วันนี่อยู่ตรงวัดไซน้อยเลย ปานินยางยนต์นะครับอ่ะกองเชียร์ปานินยางยนต์ อยู่ศรีราชานะถ้าใครอยู่ศรีราชานี่ก็ลองไปอุดหนุนน้องได้นะครับ ธุรกิจของน้องครับ ขายเอปานินยางบวง
ยางใหม่อะ <laughs> เอปานิน
ทุก คนชอบจำอะไรที่พูดเรื่องเล่นพูดเรื่องจริงไม่ค่อยจะจำ นักแข่งในรุ่น F นะฮะ F1 นะฮะก็แต่งตัวได้เลยนะครับ นี่ครับแอร์รถยนต์ UTTARADIT นะ บอกเชียร์นักแข่งทุกคันเลย โอเคครับ safety car ดับไฟครับเดี๋ยวปล่อยแล้วนะครับรอบนี้นะครับมาเชียร์นักแข่งในดวงใจของคุณครับกับวันนี้ครับ race ตัดสินแล้วนะครับการแข่งขัน
เชียร์นักแข่งทุกท่านครับผมครับปูนจูเนอร์ครับ ห่วงวนเขาทางตรงเวลานี้แล้วซัดกันเลยครับมาแล้วผม 490 Racing by ช่างเบิร์ดชลบุรีครับเปิดเกมออกมาครับนิกกี้จูเนอร์ครับอู่ช่างไก่ครับโอ้โหช่างไก่ครับดุดันเลยทีเดียวครับผม และนิกกี้ปิดในครับ โอ้โหรอดูครับเคลียร์ไหมตรงนี้จุดนี้โค้งทีหนึ่งเคลียร์ โอ้โห มีเล็กน้อย
ไล่เบา
ไล่เบาไล่เบา
ไอ้ตรงนี้น่ากลัว เนี่ยโอ้โหพี่ก็มาวิชาบางหน้าใช่ไหมเนี่ย
ครับผมต้อง
มาแล้วเข้าลายให้ดี
โอเคต้องยกครับผมดีครับอย่างนี้โอ้โหดู
โอ้โหนี่มันรถไฟหรือเปล่าครับ
รถไฟครับผม
ออกกันมาแบบนี้เลย slipstream เลยกับปีชาบางนาคนะโอ้โห
เอาไปเลยดูครับนี้ครับ
เจ้าฤทธิ์เจ้าฤทธิ์เจ้าฤทธิ์
ไล่เบาครับผม
กันชนหน้าเฉียวไปหน่อยนึง
โอ้โหดู
โอ้ยบอยเลี้ยวมาเกือบเข้า barrier เอาแล้วครับตอนนี้
นี่ครับบรรพตศรีไวครับตอนนี้น่าจะอยู่ในอันดับที่4นะครับผม
ครับเด็กหนุ่มจาก UTTARADIT
นี่นะครับดูครับผู้นำครับขึ้นมาแล้วครับกำลังจะ1รอบผ่านนะผมตรงนี้ เหลืออีก5รอบสนามเท่านั้นครับสำหรับนิกกี้จูเนอร์ครับผม
ผู้นำครับเป็นของนวพรสุภารัตน์ครับอันดับ2เป็นขันติทิพมณีอันดับ3เป็นของพิชาบางน่านครับ3คันนี้ครับแหม เรียกว่าเวลาใกล้เคียงกันหมดครับ109
เร็วแรงครับผม
ดูครับช่างไก่ครับขันติทิพมณี
อ้าวมีชิ้นส่วนหลุดอยู่ตรงนี้ครับ
หลุดจนได้ครับ หลุดจนได้ครับชิ้นส่วนของเจ้าลิฟ ครับน่าจะไปเฉียวกันชนเฉียว barrier แหละ โอ้โหตอนนี้พี่น้องชาว UTTARADIT เริ่มมาละ มุมประจำของเขามุมแม่แม่ ตอนนี้ครับนิกกี้จูเนอร์จะต้องดูครับมาลง circuit ปีนี้ปีแรกนะครับเพิ่งจะเริ่มปีแรกของเขาครับก็ทำเวลาได้ดีเลยทีเดียว นะครับ ตรงนี้จุดกลับรถครับจอร์จฮาวดี้บอยตกลงปลาตรงนี้โอ้ยบอยเปียวไม่พ้นครับปีน barrier ไปครับ
เรียกว่า โอ้ ย ปีนไปนิดนึงครับผม
บอกแล้วให้ไปห้างบ่อยๆนะฝึกยูเทิร์น
พอบ้านบอยฮะตอนนี้ และพันษาอุดมผลครับจากนิกกี้จูเนอร์เช่นเดียวกันครับขึ้นมาแล้วครับ306ครับลำนี้ครับผม
แก๊งบางบัวทอง
แก๊งบางบัวทองครับ โอ้แต่
คันนี้ครับแก๊งบางบัวทองอีกหนึ่งคันครับ306แล้วตามมาด้วย666ครับ
กนกชาติเกิดโมลีครับผม
ตรงนี้กลุ่มนี้789นะครับคุณผู้ชม789น่าจะมีปัญหากับรถแล้วล่ะครับบอยเพราะจังหวะนั้นยางปีนเข้าไปเต็มๆเลยไม่รู้ยางเป็นยังไงนี่ครับอลิมมาแล้วเหมือนกันครับเจ้าโป่ง มาแล้ว
โป่งขึ้นมาแล้วเหมือนกันครับ
นี่เหลืองๆครับนี่แต่บอยเนี่ยน่าจะมีปัญหาหรือเปล่าต้องดูอีกทีหนึ่ง ลมยางไม่เท่ากันแล้วล่ะครับอย่างนี้ เอาสิครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับยืดจังหวะนี้ครับตรงนี้ก่อนชิดเคนครับ500 เมตร เข้าสู่ประตูทะลุมิติแวบ แวบและมาแล้วครับอลิมมาแล้วและนี่ครับไล่ตามกับเจ้าแคมป์ครับ ดักแฮมชมบุรีเอปานินยางยนต์ตอนนี้ไล่กับเจ้าโป่งอยู่เหมือนกันครับหมายเลข35ศรีราชากับศรีราชา
เอาแล้วศรีราชาดาร์บี้แมตช์ครับมาแล้วครับผมร้านก็อยู่ใกล้กันครับคู่นี้ครับผม
นี่ เอาแล้วครับนี่ครับส่งโดยช่างเบิร์ดชลบุรี ความมันแบบนี้กับช่างเบิร์ดชลบุรีจัดให้นะครับ
และตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางแล้วครับผมเหลืออีกประมาณ3รอบสนามเท่านั้นครับ
นี่ครับเอปานินยางยนต์ครับตอนนี้มาบี้กับโป่งครับจากดักแฮมครับ เจ้าจอร์จฮาร์ดี้อยู่ตรงนี้ครับ128เอาละครับเอปานินยางยนต์จะขึ้นไหม
เอา
เครื่อง L ทั้งคู่เลยครับเครื่อง
ครับ
L ทั้งคู่
จะบีโอหรือ3ดอกครับตรงนี้ครับเอครับยังไงใครยก
เอจะลึก เอจะลึกครับเอจะลึกเอจะลึกโป่งแล่โป่งยกให้ครับ
และโอเค
กันคือจะเลี้ยวไปพร้อมกัน2คันมันไม่ได้
ไม่ได้ครับผม
เดี๋ยวไปเอารอบหน้าได้ครับตอนนี้ปานินยางยนต์ขึ้นมาครับ
เอาครับ ตรงนี้นี่เป็นอันดับที่ประมาณ 90 นะครับผม
9 10 11 นะครับ อย่างงเลย 90 เลยเหรอ รถเรามี 15 คัน
<laughs>
เวลาเรียกเรา 90
90 11 โอเคพี่
เหลือเพียง 3 รอบครับ
เอาครับ
ผู้นำยังเหมือนเดิมครับ
แต่อันดับ 2 ครับ
แต่อันดับ 2
ปีชาบางน่านครับขึ้นมาแล้วครับผม ตอนนี้ทั้ง 3 คันนี้เวลาลงเหลือ 1.04 วินาทีครับ และเห็นชาวลิตนาคทรัพย์อยู่ไกลๆในอันดับที่ 4 ตรงนี้นะครับผม นิกกี้จูเนอร์จะเป็นอีกวันของเขาหรือไม่ครับ
โอ้ย
อีก 2โอ้ยปีชาบางน่าน full line ครับ
โมดาเลสซิ่งส่งเข้าประกวดครับนี่ครับลีโอโซดาครับมาแล้วครับปีชาบางน่านครับลูกศิษย์อาจารย์หนุ่ม
โอ้ย
นี่เจ้าน้องครับห่างเยอะเลยครับอันนี้มาดูครับ1 2 3ตรงนี้กลุ่มนี้สนุกครับ นี่ครับนิกกี้ทูเนอร์ครับมองกระจกหลังเฮ้ยทำไมปีชานายเร็วขนาดนี้
แต่ตรงนี้เป็น yellow zone ครับปีชาแซงไม่ได้ครับ slipstream ไปได้อย่างเดียวครับและนิกกี้ครับดูครับยูเทิร์นมาอย่างนี้สวยครับนิกกี้ม้วนออกและ carry speed มาได้ดีครับ sprint ต่อเลย
ครับจังหวะนี้ ออกมาได้ดีครับ ออกจากโค้งได้เร็วกว่านะครับการผ่าน circuit ครับต้องออกโค้งให้ไวครับ เข้าให้ช้าออกให้เร็วนะครับ
ถึงทางตรงครับ final lap ครับตรงนี้ครับผม
โอ้โหตอนนี้ปีชาบางนาดมาเร็วจริงๆ เอานิกกี้เลี้ยวไม่เข้าครับ
โอ้ย
under เฉย
โอ้โห
under เฉยครับโอ้โหนิกกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เสียดายเลยครับผม
โอ้โห under ครับเลี้ยวไม่เข้าแล้วรถเลี้ยวไม่ได้เลยครับอันดับหนึ่งครับเปลี่ยนเลยครับแล้วรอบสุด้ท้ายน่าเสียดายครับตอนนี้ปีชาบางนาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเป็นของกันติทิมณีครับอะไรครับเนี่ยฟาอีท
โอ ย โอ้ไม่ถึงฝั่งฝันครับผมแปลเป็นลีโอโมดาเลสซิ่งลำนี้ครับปีชาบางน่านครับผมขึ้นมาแล้วผมรอบสุดท้ายครับ ไม่น่าจะมีอะไรกดดันเขาครับผมตรงนี้
ตายมันไม่น่าเชื่อนะครับเหตุการณ์แบบนี้ครับแหมนำมาดีๆแล้วขับมาดีทุกรอบนะครับกับนวชาไม่รู้เกิดอะไรกับบังคับเลี้ยวแต่เห็นนะมัน under มันเลี้ยวไม่เข้าแล้ว นะครับ
น่าเสียดายสุดๆครับและกลายเป็นแชมป์ของคนนี้ครับ
โอ้โห
ปีชาบางนาครับผมจากลีโอโมดาเรซิ่งครับผม
โอ้โหยินดีด้วยครับปีชาบางน่านครับแล้วก็ช่างไก่ครับ
ทั้งไก่ครับผมอันดับที่ 3 ครับกลายเป็นของชวลิตนาคทรัพย์โดยทันทีครับผมจากเวิลด์เฮาส์พัทยา
โอ้เรียกว่า เหตุการณ์มันพลิกผันในนาทีสุดท้ายจริงๆครับ แม่ ไม่เป็นไรครับเอาใจช่วยนิกกี้ครับกดหัวใจให้นักแข่งทุกท่านหน่อยนะครับกดหัวใจให้นักแข่งทุกท่านหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับแต่นิดเดียวจริงๆสปิริตมากครับสปิริตแฟร์ครับ รุ่นต่อไปครับ F1S F3 ติดทรานสปอนเดอร์เวลานี้เลยนะครับนักแข่งในรุ่นต่อไป F1N F3 ติดทรานสปอนเดอร์เวลานี้ครับเอาคันนี้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยควันท่วมเลย โอ้โห ไส้แตกครับ ไม่รู้น้ำมันจะรั่วไหลสู่พื้น track เท่าไหร่อะไรอย่างนี้โอ้โหไม่ไหวแล้วครับ ต้องเอารถเข้า pit ทันทีครับโอ้ยไฟลุกด้วยเตรียมถังดับเพลิงเลยครับ นี่ครับ The Winner ครับ The Winner ครับ ปีชาบางน่านครับ ยินดีด้วยครับ104ฮะ โอ้เดือดเลยฮะรุ่นนี้ เลดี้ซอครับอันดับ1ปีชาบางน่านอันดับ2ขันติทิมณี3เป็นของ ชาวลิตครับ4เป็นของภูพานนะครับ ตามนี้ครับเดี๋ยวไปชม ไฮไลท์แล้วก็ฟังบทสัมภาษณ์กับฝ่ายอีนะครับ